นี่คือตะกรุดยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
คนที่เข้ามาแล้วก็มาสัมผัสมากราบมาไหว้มาขอพรเนี่ยส่วนใหญ่จะได้ตามที่เขาปรารถนาโดยเฉพาะเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยบางคนนี่ถูกมนต์ดำมาโดยไม่รู้ตัวเขาเรียกว่าโดนลมพัดลมเพมา
อืม อืม อืม
มาสัมผัสอันนี้ก็มีความหลุดไปก็มีเป็นการปัดเป่าไปเลยสำหรับตะกรุดยักษ์นี่เป็นการดำริของหลวงพ่อกำจัด
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนนี่หลวงพ่อเขาจะเด่นดังในเรื่องของตะกรุด
อ๋อ
พกพาไปไหนนี่แคล้วคลาดปลอดภัยหลวงพ่อก็เลยว่าจะทำยังไงให้มันพอคนเข้ามาแล้วได้เจอได้พบกับตะกรุด
อ่า
ท่านก็เลยบอกเอาให้ใหญ่ๆแล้วคนเข้ามาก็ได้กราบได้ไหว้ได้เข้าไปสัมผัสเลย
และที่เอ็มเห็นนี่ก็คือเหมือนเป็นอักขระยันต์ใช่ไหมครับอันนี้มีความสำคัญยังไงครับ
ใช่ครับ พูดง่ายๆเลยดูแล้วไม่มีที่ไหนเหมือน
อืม
และก็ไม่เหมือนใครเพราะว่าหลวงพ่อเขาเอาตามนิมิตของท่านเขียนลงไปในตามลายมือของท่านที่เห็นในนิมิตซึ่งหลวงพ่อบอกว่าอักขระพวกนี้มันเป็นภาษาโบราณที่เก่าแก่มาก
ฮะ
แล้วก็จะมีคาถาก่อนขึ้นแล้วก็จะมี
อ่ามีคาถา
นี่เลย
ตะกรุดมหารอด
ขอ ผู้ชายก็สามารถขึ้นไปข้างบนได้โดยขึ้นบันไดทางด้านโน้น
อ่า
ด้านทิศตะวันตก
ครับ
ไปออกบันไดทิศตะวันออกผู้หญิงก็ลอดข้างล่างนี่แหละเวลาเดินลอดใต้ท้องตะกรุดเราก็ใช้มือแตะอธิษฐานเอาครับสำหรับวัดป่าสักของเรานั้นก็เปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุด
ฮะ อือฮึ
ตั้งอยู่ที่ตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท